อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่มีตำหนินะฮะ ก็ เอามา ทลายสต็อกกันนะครับ ตัวนี้ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ จริงๆถ้าเราไป ใช้มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ทุกอันนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะมีรอยอะไรเงี้ย แต่การใช้งานคือมันสามารถล็อกได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็จะสามารถไขเข้าไปแล้วก็ล็อกปุ๊บนะครับ เป็นระบบสปริงก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยฮะ ก็ นี่นะครับ ทุกอันใช้งานได้ปกติ นะครับ ล็อกได้ปกตินะครับ ยังไง เอามา clearance sale ให้นะครับ ก็ถูกๆไปเลย แล้วก็ใช้งานปกติสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ สินค้ายังใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณนะครับ